สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ และที่สำคัญหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมทุกท่านคะมาฟังกันค่ะว่า ในช่วงเดือน วันที่ 1-16 มีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้มีอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาไหมคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกด้วยว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงเดือนที่ท่านนั้น จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ มีข่าวดีๆเข้ามาไหมนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้ก่อนอื่นขอบอกเรื่องของการงานให้ท่านได้รับทราบก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปฟังการเงิน การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะท่านจะมีการจบจากงานเก่าๆเพื่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะจบจากงานเก่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าบางครั้งงานจะเป็นลักษณะที่ว่า จะมีการหยุดโปรเจกต์บางโปรเจกต์เพื่อหันไปทำโปรเจกต์อื่นที่ดีกว่าเดิมและสำคัญกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และท่านจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่สำหรับการทำงานคำว่าเริ่มต้นใหม่ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เริ่มที่จะ รับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำก็จะเป็นไปได้หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีการตัดสินใจรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและไม่ว่าท่านทำอะไรก็ตาม มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอยู่เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในจิตใจนะคะคือพูดง่ายๆเป็นคนที่เฉียบขาด ในด้านการตัดสินใจ นะคะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก มีอุปสรรคและปัญหาไม่กลัว ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วท่านจะต้องทำให้ได้ในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ เพราะ หากท่านจะตัดสินใจในรูปแบบใดก็ตาม มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ขอเพียงท่านไม่ประมาท อย่าตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไป คิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะว่าชาวลัคนาและชาวราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง โอกาสใหม่ๆ ด้านการงานก็จะเข้ามาหาด้วย เป็นช่วงที่ท่านนั้น บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ช่วงระยะเวลาที่ไม่นาน 1-16 มีนาคม แต่การเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับบางท่าน ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าที่ผ่านมาท่านได้สมัครงานเอาไว้ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านตั้งใจทำจะประสบความสำเร็จ มีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ให้มุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ มีปัญหาให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ นะคะ อย่าให้ อารมณ์หุนหันพลันแล่นทำให้ท่านเสียหายก็พอค่ะ นั่นก็หมายความว่าอย่าตัดใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือหัวร้อน แต่ว่าโดยภาพรวมไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโชคดีก็คือว่าอุปสรรคมีแต่ท่านจะผ่านพ้นไปได้ มีการจบจากงานเก่าและจะได้เริ่มทำงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านจะมีการจบจากสัญญาเก่าๆ ได้เซ็นสัญญาใหม่นะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ถามว่าเหนื่อยไหม ให้ท่านมองข้ามความเหน็ดเหนื่อยไปนะคะ ให้ท่านนึกถึงสิ่งที่ได้จะดีกว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโชคดีแต่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนก็คือว่างานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้ให้ดีๆนะ ในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของการงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ด้านการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงที่การเงินของท่านนั้น ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีข่าวดีด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นค่ะ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เงินค่อนข้างที่จะเข้ามาดี เงินค่อนข้างที่จะเข้ามาดี และที่สำคัญมีข่าวดีเรื่องบ้านรถและทรัพย์สินด้วยนะคะ การเงินถือว่า ค่อนข้างที่จะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะพลิกฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหมุนเงินได้สบายสบายไม่ถึงขั้นเดือดร้อนมีเรื่องวิตกกังวลใจไหมมีแต่ท่านจะมีคำว่ามีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะคะมีข่าวดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าเงินที่ท่านจะได้มานะคะมักจะมาจากงานที่ท่านลงมือทำนะ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีด้วยนะคะด้านรายจ่ายในช่วงระยะเวลานี้ยังคงเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวนะคะอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวหมดเงินไปกับการใช้เงินตามใจตัวเองนั่นก็คือว่า อยากทำอะไรทำอยากซื้ออะไรซื้ออยากจะไปไหนไปจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ การเงินของท่านนะคะมักจะหมดเงินไปกับการ ใช้จ่ายไปกับเรื่องราวภายในครอบครัวคนในครอบครัวใช้จ่ายตามใจตัวเองแต่ ข้อดีก็คือว่าท่านจะหมุนเงินได้นะคะหากติดขัดมีปัญหามีทางแก้ทางออกมีคนช่วยเหลือท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ ด้านรายจ่ายของท่าน ขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงท่านมีดวงเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย ระวังทำเงินหายหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ มีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียนะคะเช่น ซื้อสิ่งของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์แล้วไม่ได้สิ่งของหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คิดสงสาร มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเขา ท่านช่วยให้เขากู้ยืมเงินแต่เขาไม่ยอมคืนเงิน และเงินที่ท่านให้เขากู้ยืมไปก็เป็นเงินที่ท่าน จะต้องใช้จ่ายเมื่อเขานั้นนำเงินมาคืนแต่พอเขาไม่นำเงินมาคืนท่านจะเดือดร้อนแทนเขาละทีนี้ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากนะคะเราจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาหมดเงินไปกับการเดินทางแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้แต่หมุนเงินค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้การเงินคือพูดได้ง่ายมาไวไปไวนะคะการเงินหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวแต่ข้อดีก็คือว่า ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงินท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ค่ะด้านความรักในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น ถ้า ถ้าท่านเป็นคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อยู่ในช่วงที่ท่านนั้นไม่ค่อยจะฝักใฝ่เรื่องของความรักคือพูดง่ายๆอยากจะอยู่แบบโสดๆยังหวงความโสดยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดท่านไม่ค่อยที่จะโฟกัสเรื่องความรักแต่สิ่งที่ท่านจะโฟกัสก็คือว่าขอใช้ชีวิตในการทำงานหาเงินหรือว่าศึกษาเล่าเรียนไปก่อนนั่นเองนะคะความคิดของท่านจะเป็นลักษณะนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในช่วงระยะเวลานี้ความรักของท่านค่อนข้างที่จะใช้คำว่า เป็นไปได้ด้วยดีแต่ มักจะงอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือบางครั้งเวลาไม่ตรงกันก็ได้นะคะหรือบางท่านก็พูด อีกฝ่ายพูดผิดหูงอนกันเฉยเลยนะคะคือพูดง่ายๆงอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้นะคะด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าประมาทเรื่องสุขภาพเด็ดขาดทำงานไปด้วยดูแลสุขภาพไปด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังสุขภาพหยูกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋าจะทำอะไรก็ตาม อย่าทำรวดเร็วจนเกินไปเพราะท่านมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัว อาจจะเกิดอุบัติเหตุโดยที่ท่านไม่คาดคิดนะคะไม่น่าจะเจ็บก็เจ็บและที่สำคัญ ท่านใดที่ทำงานในที่เสี่ยงๆท่านจะต้องไม่ประมาทเด็ดขาดนะคะระวังจะเจ็บตัวและต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะพอสมควรนะคะให้ระมัดระวัง ความดันกำเริบปวดหัวบ่อยระมัดระวัง ทางเดินอาหารระบบลำไส้ระบบขับถ่ายการรับประทานอาหารขอให้เลือกที่ถูกสุขลักษณะนิดนึงโดยเฉพาะท่านใดที่ต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยๆนะคะ อย่าทานอาหารมั่วนะช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่ด้านการรับประทานอาหารนิดนึงนะคะสุขภาพมีดวงป่วยไข้ไม่สบายให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่บอกมาด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่าน มีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนนะคะอาจจะเป็นการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนหรือว่า วัดที่รับ ดูแลเด็กๆนะคะหรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากโดยตรงก็ได้นะคะหรือหากท่านนั้นมีกำลังนะคะมีโอกาสได้เข้าวัด ทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะขอให้ท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงๆ ปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ